ประเทศไทยมีทั้งหมด 77 จังหวัด แบ่งออกเป็น 6 ภาค 1. ภาคเหนือ มี 9 จังหวัด ได้แก่ 1. จังหวัดเชียงราย 2 จังหวัดเชียงใหม่ 3 จังหวัดน่าน 4 จังหวัดพะเยา 5 จังหวัดแพร่ 6 จังหวัดแม่ฮ่องสอน 7 จังหวัดลำปาง 8 จังหวัดลำพูน 9 จังหวัดอุตรดิตถ์ 2. ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มี 20 จังหวัด ได้แก่ 1. จังหวัดกาฬสินธุ์ 2 จังหวัดขอนแก่น 3 จังหวัดชัยภูมิ 4 จังหวัดนครพนม 5 จังหวัดนครราชสีมา 6 จังหวัดบึงกาฬ 7 จังหวัดบุรีรัมย์ 8 จังหวัดมหาสารคาม 9 จังหวัดมุกดาหาร 10 จังหวัดยโสธร 11 จังหวัดร้อยเอ็ด 12 จังหวัดเลย 13 จังหวัดสกลนคร 14 จังหวัดสุรินทร์ 15 จังหวัดศรีสะเกษ 16 จังหวัดหนองคาย 17 จังหวัดหนองบัวลำภู 18 จังหวัดอุดรธานี 19 จังหวัดอุบลราชธานี 20 จังหวัดอำนาจเจริญ 3. ภาคกลางมี 21 จังหวัด กรุงเทพมหานครไม่ถือเป็นจังหวัด ได้แก่ 1. จังหวัดกำแพงเพชร 2 จังหวัดชัยนาท 3 จังหวัดนครนายก 4 จังหวัดนครปฐม 5 จังหวัดนครสวรรค์ 6 จังหวัดนนทบุรี 7 จังหวัดปทุมธานี 8 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 9 จังหวัดพิจิตร 10 จังหวัดพิษณุโลก 11 จังหวัดเพชรบูรณ์ 12 จังหวัดลพบุรี 13 จังหวัดสมุทรปราการ 14 จังหวัดสมุทรสงคราม 15 จังหวัดสมุทรสาคร 16 จังหวัดสิงห์บุรี 17 จังหวัดสุโขทัย 18 จังหวัดสุพรรณบุรี 19 จังหวัดสระบุรี 20 จังหวัดอ่างทอง 21 จังหวัดอุทัยธานี 4. ภาคตะวันออก ประกอบด้วย 7 จังหวัด 1. จังหวัดจันทบุรี 2 จังหวัดฉะเชิงเทรา 3 จังหวัดชลบุรี 4 จังหวัดตราด 5 จังหวัดปราจีนบุรี 6 จังหวัดระยอง 7 จังหวัดสระแก้ว 5. ภาคตะวันตก ประกอบด้วย 5 จังหวัด ได้แก่ 1. จังหวัดกาญจนบุรี 2 จังหวัดตาก 3 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 4 จังหวัดเพชรบุรี 5 จังหวัดราชบุรี 6. ภาคใต้ มี 14 จังหวัด ได้แก่ 1. จังหวัดกระบี่ 2 จังหวัดชุมพร 3 จังหวัดตรัง 4 จังหวัดนครศรีธรรมราช 5 จังหวัดนราธิวาส 6 จังหวัดปัตตานี 7 จังหวัดพังงา 8 จังหวัดพัทลุง 9 จังหวัดภูเก็ต 10 จังหวัดระนอง 11 จังหวัดสตูล 12 จังหวัดสงขลา 13 จังหวัดสุราษฎร์ธานี 14 จังหวัดยะลา ค่ะสำหรับน้องๆหนูๆหรือคนไทยท่านใดที่ยังไม่รู้ว่าแต่ละภาคมีจังหวัดอะไรบ้างก็สามารถรับฟังได้จากช่อง YouTube ของป้าปอได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอ เจ้าไปเรื่อยนะคะ มีสาระดีๆจะได้เอามาฝากรวมทั้งสาระบันเทิงด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้ง 77 จังหวัดของประเทศไทยเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ